โอเค
เออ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 
วันนี้ครับทุกคน ผมเล่นไปแล้วนะครับเออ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 
เฮ้ยเฮ้ยไอชิบหายแล้วเฮ้ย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 
มานี่มึงมานี่
What's up boy hello boy man
กูตีแล้ว
ว้าย creeper
ฮ่าโอ้ย
creeper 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 เอาจริงเพื่อนมันอันตรายมากเลยตอนสร้างบ้านจะตกลงอีก
เฮ้ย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 
นี่เนี่ยเม็ดเดียวแตก เม็ดเดียวแตกครับน้องเซียนครับเซียนครับเซียนเซียนบิงเซียนบิงเซียนบิง
เออ อืม อืม
รู้จักไหมน้อง
มันเป็นเซียนเหรอ
อะไรอะไรพี่ นี่นะอย่าคิดว่าจะตายได้ กิบิดีบิดีดอมดอมเยเยสกิบิดีบิดีดอมดีด
แล้วมันมาสองีตัว เฮ้ยยอมแล้วครับพี่ creeper มันมาสองตัว ยอมแล้วครับพี่ มันเป็นเซียนเหรอ
เฮ้ยเหี้ย ปิ้ว หัว
กูเซียนปลากัวครับกูเซียนดิ้งรู้จักไหมของของมึงเซียนเซียนดิ้งตัวปลอม
กูเชอรี่
กูเซียนดิ้งตัวจริง
หาอะไรกินกันเถอะเพื่อน เจอปลาด้วยหยุดฟันแป๊บนึง เว้ยตาดำ เฮ้ยกูจะตายแล้วเฮ้ยแบตกูเหลือสิบด้วยเฮีย
มึงมึงไปชาร์จก่อนนะ
เอาละ กูไม่ชาร์จครับน้อง
ไม่มึง มึงมึงเข้าไปชาร์จเล่นๆก่อน มันจะแดกกูล็อก
มึงพากูไปหน่อยมึงพากูไปหน่อย
ไม่ได้แดกกูล็อก
กูเจอนั้นซอมบี้ ชิบหายแล้ว คนว่ายน้ำได้ซอมบี้ก็ต้องว่ายน้ำได้ดิ
ซอมบี้ใต้น้ำใช่ไหม
ไอ้เหี้ยตู กูโดนเอสเปรสโซ่
มึงอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะกูห่างจากบ้านไปเมตรนึง
ไหนดูดิ
โดนดูดนะกูโดนดูดกูโดนดูดอีห่า
อ๋อไอ้ทำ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 มึงมึงวางมึงวางท็อตก่อน
เชี่ย กูไม่มีทอนไอ้เหี้ย
มึงมึงใช้มึงใช้โทเทมก่อน
ฮะ
มึงใส่โทเทมก่อน มึงใกล้ตายแล้วนะมานี่ น่ะ น่ะมึงใช้ละไป
มาหากูหน่อยไอ้หนุ่ม
มา ของกูต้องมีเรื่องที่ต้องทำ ของกูไปหามึงไม่ได้
อมตะหน่อย
โอ้ยมึงมึงเอาแต่อมตะเนาะ
เอาไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกขึ้นมาได้แล้ว
มันได้ มันได้โทเทมเทมเร็วมึงก็เอาเอาเอาอมตะต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยกลับมาแล้วดังไงถ้ามาดูไม่ได้ดูเฮียจัดเลย
ไม่ได้แดก
ว้ายซอมบี้ เตะเตะเตะ
ไม่ได้แดกหรอก
บาลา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 เออบาลาบาเลเบเลเบเลเบเลบาลาบา
เพิ่งตายไอ้ เพิ่งตายเพิ่งตาย
กูเจอท็อตอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อน
ทอดกูเอง
กูไม่เจอบ้านใครเลย
กินที่กินอร่อยอร่อยไหมลูก นิ่มไหม นิ่มไหม เออนิ่ม
ผมมันแต่มันมัน มันไม่มีกากติดฟันด้วย
เออไม่เห็นไหม
เอ้
ดีกว่าข้าวโพด
ย
ดีกว่าดีดีดีกว่าข้าวโพดแน่ๆเนอะ
แล้วก็ราคาถูก
เออ
มันหามันหาง่าย
อืม
แต่บ้านเรามันก็ยังมีเลย
อืม
ไม่เหมือนเหมือนกับข้าวโพดมันไม่เหมือนกับป๊อปคอร์นที่ที่ต้อง ต้องซื้อแถวแถวเซเว่น
อืม
มันไม่เหมือนแบบนี้
เบเดเบเดเบเด เดี๋ยวดูดิกันไฟจริงไหม เฮ้ย จริงว่ะกันไฟจริง
อะไรกันไฟวะ
เนี่ยกินในปลทองแล้วกันไฟออกมาแดดกันเลยเห็นไหมกันแดดด้วย
โอ้โห ไม่ร้อนเลยเหรอ
ใช่ไม่ร้อนเฮียอะไรเลยแม่น้ำก็ว่ายน้ำได้
โตโต ซื้อซื้อขนมไว้ในที่บ้านนะ
ครับ
ไม่ไม่อย่าลืมเอาไป ถุงสีขาวอ่ะ
กูเจอซอมบี้ใต้น้ำเพื่อน
อือฮึ
มีขนมเยอะเลยไปกินที่โรงเรียน ไปกินที่บ้าน
โอ้ no ชิบหายบ้านเต่า
ครับกลับจากโรงเรียนถึงกินเนอะ
ไม่เขาเขาบอกจะจะเอา
นะ
เอาไปให้เพื่อนที่โรงเรียนกินด้วย
ไว้ ทำไมไม่ให้เขาทำไม
ช่วยด้วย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 
แบ่งแบ่งแบ่ง เขาเคยแบ่งผมนะ
เออ
เขาเคยแบ่งผมอยู่
เออ
แบ่งไอติมแท่งหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่
แบ่งไอติมนิดนึง
ไม่ไม่ใช่แท่งสองแท่ง สองแท่ง ให้ผมสองแท่ง ให้ผมกินด้วย
ไปไหนทอม
อืม
เฮ้ยแมงจุกว่ะแมงจุก
กูจุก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 
เป๊ปเป๊ปเป๊ป เป๊ปซี่อย่าไปแบ่งนะเพราะซื้อเป๊ปซี่มาด้วย
อืม
ขากลับเป๊ปซี่ถึงจะกินเนี่ยตัวอะไร
อืม
โหบ้านคนสวยดีเนาะ
อืม ผมอยู่ข้างผมอยู่ข้างบนบ้าน
ทำ โอ้โหมันจะตื่นเลยไม่มีไฟเหรอ ทำไมไม่เปิดไฟอ่ะ
มี ไม่ไม่อัน อัน นี้นี่มันมันอยู่ในในช่วง มันเหมือนแบบ เอาชีวิตรอดแบบ ประดิษฐ์อะไรไม่ได้เลยอะ
อืม
มันประดิษฐ์อะไรไม่ได้ยกยกเว้นอาวุธป้องกันตัวมันปิดได้มันประดิษฐ์มีแค่อาวุธป้องกันตัว
ได้แค่พี่ น้อง
แล้วก็มีซอมบี้ด้วย
เป็นได้แค่พี่น้องตอนนี้ผมกำลังโดนซอมบี้ไล่
เออ <laughs>
แต่น้ำมันลงมาบ่ได้ ปนเสียง ไปเป็นซอมบี้ไปเลยฮะไปเลย ไปเลยนี่ซอมบี้
เล่นอยู่นี่นะลูกนะอย่าไปไหนนะ
ครับ
เล่นอยู่นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะเล่นอยู่นี่นะ
ครับผม
โตโตกันมา
พี่บ้านก็ไม่เจออะไรเลยตรงใต้น้ำเลย
เนี่ยตอน ตอนนี้ผมอยู่อยู่ข้างบนเนี่ย เห็นชื่อผมไหมเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ยชื่อกูอยู่ข้างบนเนี่ย ข้างบนหัวมึงเนี่ย
ไหนวะ สวัสดีคลิปเดียวเราผ่าน
หืม
สวัสดีคลิปเดียวเรามึงอัดมาตั้งประมาณหกชั่วโมง
หกนาที
ใช่หกนาทีแล้ว พอแล้วผ่าน
มามามา
เดี๋ยวเราไปดูคลิปเราต่อ ไม่เอาเหรอเอาดี ที่ตรงไหนไม่รอดนะเพื่อน เออ
เพื่อจะจะเล่น เล่นจนจบเกมเลยใช่ไหม
ไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอากูไม่ชอบแบบนั้นแบบกูก็ใกล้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 
ไม่ไม่ไม่มัน เพื่อจะจะถ่ายถ่ายเป็นเป็นแบบซีรีส์แบบแบบหลายๆคลิปหลายๆ อี พี แบบนี้โอเคไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่หลายๆ อี พี อ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
เหลือเหลือเอาเอาตอนเดียวจบเลย
เอาตอนเดียวจบเลย
โอโอเคแสดงว่าเหลือเหลืออีกเหลืออีกหลายชั่วโมงอยู่ จนกว่าจะจบ
มาบ้านไหนเพื่อน
ฮะ
มาบ้านไหน
ไม่ค่อยค่อยกำลังฟาร์มอยู่
กูกำลังไปสไปเดอร์แมนตรงนี้อยู่
ตอนนี้กูกำลังกูกำลังฟาร์มของอยู่ กูกำลังฟาร์มของเหล็กอยู่ ตอนนี้กูกูกูได้เหล็กมาสามก้อนละอีก ตอนนี้กูได้เหล็กมาหนึ่งก้อนละแต่แต่อีกสองก้อนก้อนที่เหลือกูต้องไปเผาเอา
ไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนไอ้นี่ทำอะไรพี่เลน ผมกำลังฟาร์มของเหล็กอยู่
เออเดี๋ยวอะไรดีกว่าว่า
วายคีเปอร์
ปื๊บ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  นี่ที่ฝึกกู พันธนู
มึงมึงมึงลองลองออกมานอกบ้านดิ
กูเห็นชื่อมึงแล้วอะ
มึงลองออกมานอกมึงออกมึงลองออกมาหลังบ้านดิ
โอเคป่ะ กูรู้แล้วมีอะไรกูเห็นตัวเขียวๆด้วย
ไม่ขอกูกำลังฆ่าฆ่าให้มึงอยู่ เคมึงลงมาเลยมึงออกมาเลย ปลอดภัย
โอเคปลอดภัยจริงเอ้ยเหี้ยไม่ปลอดภัย
กูเอง
ไม่อยู่แล้วหลังบ้านหลังบ้านนะไปละ
อืม ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดีกับการอุดบ้าน
อะไรนะ
ขอให้โชคดีกับการอุดบ้านครั้งที่สอง
ทำไมวะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนกูจะอุดบ้านให้มึงเอง อยากหอมอยากกอดกระเพาะลังตูด
แต่เวลายิงไปเลย ทะลุปิ้ว ปิ้วแล้วก็
เฮ้ยบวินรู้สึกรู้สึกแบบแปลกๆทำไมมีอะไรทิ่มตูดกูวะ
ปิ้ว
โอ้ย <laughs> อยากแก อยากดมกระเพาะลังแค
พองตายพองตายมึงเป็นหิอะไร กับ กับเก
พอละมั้ง
มึงไม่พอ
อ่ะแค่นี้แหละครับจบคลิปครับจบคลิปแล้วครับ
ยัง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 
<laughs>
โอ้ย ไอ้นี่
สปิเกอร์แมนเอลมิงตั้งจี
มาเดี๋ยวกูจะลงไปเลยนะ
ไอ้เหี้ยซอมบี้ใต้น้ำขึ้นมาใต้ดิน
เดี๋ยวของกูจะลงไปละ
ซอมบี้ใต้น้ำเพื่อนอย่าลงมาข้างหลังบ้านเด็ดขาดเลย
หืม
บอกเลยอย่าลงมาหลังบ้านนะครับทุกคนไม่งั้นทุกคนจะเจอแบบผมเลือดผมลดเลยนะครับแบบนี้ครับ
ชิจึ๊บ นี่ของกูกระโดดแบบอย่างเท่ ขันบิดบีไหม
สกีบีตั้งกิ่งบักปิง
โอเคกูกูมาละ
เนื้อซอมบี้อยู่ที่กูเอาไปซะ
นอนนอนนอน
กูติดพิษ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 
นอน ไอ้นี่มันเกย์กู
กูติดพิษ กูติดพิษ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  พิษ
ถ้าใครจะ ถ้าใครดราม่าว่าถ้าผมพูดคำหยาบไม่เหมาะกับเด็ก สร้างหัวมันนะครับ แค่ผมก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ดอเอกก็เด็กมากๆ
เดี๋ยวเด็กๆมันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า ว่าคำหยาบมันเป็นยังไง อย่าไปช่างหัวพวกมัน
ไอเด็กเหี้ย
เด็กพวกนี้เดี๋ยวผมจะ
เออ
ผมจะพูดพูดนะครับแต่พูดแบบเซ็นเซอร์ไว้ แต่ผมจะไม่ไม่ลงคำนะครับผมจะพูด แต่แต่เซ็นเซอร์พูดคำหยาบอย่างเช่นเด็ก แบบนี้นะครับ ถ้าใครมีดราม่าว่าช่องผมไม่เหมาะกับเด็กช่างหัวพวกมัน มัน มันชอบมีดราม่าพวกนี้ เอ้ยอะ เกือบแล้ว เฮ้ย creeper มาเลยเกมนี้ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปดูที่ อืมเดี๋ยวกูเข้าบังเกอร์แป๊บ เมื่อกี้ใครพิมพ์วะ
อย่า อย่า
ประยุทธ์จะมาบ้านมึง กูรู้เลยว่าใครพิมพ์ ในแบบนี้มันก็มีแค่สองคนแหละไอเด็ก
อะไรนี่ ตึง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 
เอ้ยลอกกูใกล้พังแล้วเนี่ย
โลกกูก็ใกล้เหมือนกันเนี่ย มึงบังไว้กูของจริง
เขากูจะคราฟล่อใหม่แล้วเนี่ย
นี่มึงบัง บังโลกกูบังใบ กูของจริงกูมึง ไอ้มึงลองใจบัง ใกล้พังละโลกกู
กูคราฟล่อใหม่ละ โอเคกูคราฟล่อใหม่ละ
เฮ้ยมาวิน
เออกูแก้เฉยๆเพื่อน
คิปเปอร์มานี่มานี่มานี่ จะพามึงบึ้มเมงมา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 
กูบายบาย นะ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 
กูพามึงบึ้มบ้านเองมามามาคิปเปอร์มามามา
นะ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 
ของทุกอย่างเป็นของกู
นะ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 
อ้ำยำยำ เอ้กูได้บ้านยึดแล้วเย้ เดี๋ยวไม่ต้องสร้างเอง จ้าจ้าจ้า มีเค้กสิบสิบก้อน บล็อกแท็ก
มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงยึดบ้านใช่ไหม คืนสู่อิสรภาพ แล้วกูจะไม่ให้มึงยึดบ้านเลยครับ ถ้ามึงยึดบ้าน บ้านได้มึงต้องข้ามศพกูไปก่อน
แค่นี้
ทำถ้ามึงถ้ามึงอยากยึดบ้านมึงต้องข้ามศพกูไปก่อน มานี่เลย ใครเป็นคนใครเป็นคนเฮ็ด เว้ยเว้ยเว้ย
งงเลย
ใครเป็นคนเฮ็ด มาผี มาผีเลย กูใช้ขวานนะ กูใช้ขวานนะขวานโคตรแรงเลยนะ อะกูใช้ดาบแบบคราวนี้
อืมได้ไอ้หนุ่ม
อ๋อของกูยังของกูยังยังไม่เก็บของเลยนี่ไปมึงเก็บของตัวเองไป
แบบเนี้ย
อืม
ตอนนี้มีเนี่ย ฮาร์ดคอร์
ฮะ
หยอกสนุกครับน้อง
โอ้ เอ้ยมึงเอาของมึงไปมึงเอาของมึงไป
ไหนน้อง ไหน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 ของกู
เอาไป
อยู่บ้านนะ
นั่ง
แม่ไปเอาอันนี้เขา
ใครของใครไม่ใช่ของกู
ได้ยินบ่
เอาไป
ครับ ถูก ถูกไปด้วย
อืม หมวกกูอยู่ไหนวะ
ฮะ
หมวกกูอยู่ไหน
ฮะ
หมวกกูจะใส่
บอกเกี่ยว
หมวกข่อยเออจำได้ว่าพังไปแล้วนี่หว่า
ว่ากูไม่มีอะไรเลย
อันนี้ดาบใครน่ะ อ่ะกูเฮ้ยกูเจอโล่ใครวะ
กูขอกูขอกูขอ รอบกูไม่เลือดน้อยจังเลย เพราะมึงคนเดียวเลย
แล้วแล้วแล้วมึงอย่าโทษแต่คนอื่น โอเคขอกูคือกูคืนของให้มึงครบอะ
อีบี
ไอ้ pickaxe มึงอะ อยู่นู่นน่ะ pickaxe มึงอยู่นู่นน่ะ
อืม
pickaxe มึงอะ มาใกล้สิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมาวิน แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ย ถอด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 
ไอ้ควายกูมาเกิดที่อื่นเพราะมึงเลย
ถอดมือมันลั่น
เนี่ยกูมาเกิดที่ไหนไม่รู้เนี่ยป่าอเมซอนชัดๆเลยไปละไอ้หนุ่ม กูเกิดที่ป่าอเมซอน เนี่ยกูออกแล้วเนี่ย
ออก อืมไม่ใช่ ทางนี้นู้นกูปรับเป็นอมตะเลยเนี่ย
กูไม่ไปแล้วไอ้เหี้ยไปป่าอเมซอน ไม่เข้าให้ไม่เข้า
จะเรียกว่า
กูจะได้มาของกูพอ อืม
เราไปเล่นรางรถไฟของกูอะ
ไอ้สัตว์กลัวแล้วฟัง พี่ฟ้าใหญ่อะก็บอก อุ้ยพี่ฟ้าลงมาเลยเนี่ย พี่ฟ้าคือบอกบอกเลยว่า พี่ฟ้าคือบอกบอกเลย
สวก
เดินจนสะดุดล้ม มีความรักมันคือ
ยังไงรางรถไฟตู นับรางรถไฟ ที่กูเคยเล่น ที่โคตรสนุก วะ ปากกลัวเลเวลหนึ่งกว่า ปากกลัวเลเวลหนึ่ง อันนี้ไงเลเวล หนึ่ง แกชนะแล้ว
แป๊บนึง
อันนี้สาม ยังไงเราสอง แล้วคราวนี้พวกเราจะเล่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ลกบ้าน